สวัสดีพี่น้องทุกคนครับ การนับลำดับพงศ์การสืบทอดการทรงเรียกของพระเจ้า เพื่อดำรงแผนการของพระเจ้าให้เป็นไปตามพระประสงค์ของพระองค์นั้น พระเจ้าได้ทรงคัดเลือกบางคน แล้วก็ทรงให้บางคนสืบทอด พันธกิจของพระองค์ครับ พระกรุณาของพระเจ้าไม่ได้ขึ้นอยู่การกระทำ หรือการเป็นผู้อาวุโสของบุคคลนั้นๆครับ เราอ่านพบหลายครั้งในพระคัมภีร์เดิม ที่พระเจ้าทรงพอพระทัยผู้น้อง มากกว่าผู้พี่อยู่บ่อยๆครับ อาเบลรับความเอ็นดูจากพระเจ้าแทนคายิน ผู้เป็นพี่ พระเจ้าทรงเลือกเศธ บุตรของอาดัม ถ้าเรานับลำดับพงจากเศธ ลงไปสิบชั่วคน ก็จะนับถึงชายผู้หนึ่งครับที่พระเจ้าทรงเลือก ที่ชื่อว่าโนอาห์ ในหนังสือหนึ่งพงศาวดาร บันทึกเชื้อสายว่า ลูกหลานของอาดัมคือเศธ เอโนด เคนัน มหาลาเลว ยาเรด เอโนก เมทูเซลา ลาเมก แล้วก็บอกว่าโนอาห์ครับ หลังจากมนุษย์รอดตายจากน้ำท่วมใหญ่ ก็มีการนับเชื้อสายอีกครั้งหนึ่งครับ บุตรของโนอาห์ที่ถูกเลือกให้นับเชื้อสายก็คือเชมครับ คนเหล่านี้เป็นบุตรของเชม ซึ่งต่างก็มีเผ่าภาษา ดินแดนและชนชาติเป็นของตนเอง ทั้งหมดเป็นบุตรชายของโนอาห์ ตามตระกูลตามเชื้อชาติครับ แล้วก็นับบอกว่าต่อไปนี้ เป็นลำดับเชื้อสายของเชม เมื่อเชมมีอายุได้หนึ่งร้อยปี ก็มีบุตรชื่ออาราบัตชาร์ต สองปีหลังจากน้ำท่วม การนับเชื้อสาย ของเชม จบลงที่ชายที่ชื่อว่าเทราครับ แล้วก็มีการนับเชื้อสายจากเทราครับบอกว่า เทรา มีบุตรชายชื่ออับราม นาโฮ ฮาราน และก็ฮารานมีบุตรชื่อโลดครับ หนังสือปฐมกาลเข้าสู่บทที่สิบสอง ก็โฟกัสไปที่ชายชราครับ ที่มีภรรยาเป็นหมัน ที่ชื่ออับราม และก็นางซาราครับ เรื่องราวของอับราฮัม เริ่มตั้งแต่บทที่สิบสองครับ แล้วก็จบลงใน บทที่ยี่สิบห้า อับรามมีอายุหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าปี จึงสิ้นชีวิต ในวัยชราอันยาวนาน และก็ผาสุก ท่านไปรวมอยู่กับบรรดาบรรพบุรุษ บุตรชายที่รับมรดกพระพร ต่อจากอับราฮัมก็คืออิสอัค แล้วก็เรื่องราวชีวิตของอิสอัค ก็จบลงที่ปลายบทที่ สามสิบห้า ครับ อิสอัคมีอายุ หนึ่งร้อยแปดสิบ ปี ก็สิ้นชีวิต เขามีชีวิตอยู่อย่างผาสุกจนถึงวัยชรา จึงสิ้นชีวิต ไปอยู่รวมกับบรรดาบรรพบุรุษ เอซาวและยาโคบบุตรชายทั้งสอง ช่วยกันฝังศพของท่าน แต่ก่อนที่ยาโคบครับ ซึ่งเป็นอัครปิตาคนที่สาม จะสิ้นชีวิต ผู้เขียนได้ให้ความสำคัญ แก่บุตรชายคนหนึ่งครับ ของยาโคบ ที่ชื่อว่าโยเซฟ เกิดจากนางราเชล ภรรยาคนโปรดของยาโคบ ตั้งแต่ปฐมกาลบทที่ สามสิบเจ็ด จนจบครับ เป็นเรื่องราวของโยเซฟ ก่อนที่จะเข้าสู่หนังสืออพยพครับ แต่ยาโคบยังคงอาศัยอยู่ในแผ่นดินที่บิดาของเขาอาศัยอยู่อย่างคนแปลกถิ่น คือแผ่นดินคะนาอัน ต่อไปนี้เป็นเรื่องครอบครัวของยาโคบ โยเซฟอายุ สิบเจ็ด ปี เขาดูแลฝูงแพะแกะอยู่กับบรรดาพี่ชาย เขาเป็นหนุ่ม และอยู่กับบุตรของนางบิลฮาและก็บุตรของนางสิลปา นางบำเรอของบิดา ยาโคบมีภรรยาสี่คนครับ คือเลอา ราเชล บิลฮา และก็สิลปา โยเซฟจึงมีพี่น้อง ต่างมารดาอยู่หลายคนครับ มีแต่เบนจามินคนเดียวครับที่เป็นน้องชายแท้ๆของยาโคบ ที่เกิดจากนางราเชล แล้วก็นางราเชลก็สิ้นชีวิตหลังจากให้กำเนิดเบนจามินครับ ยาโคบรักโยเซฟมากกว่าบุตรคนอื่นๆ เพราะโยเซฟเกิดมาเมื่อยาโคบชราแล้ว แต่แทนที่พวกพี่ๆจะรักโยเซฟครับ พวกเขากลับชิงชังโยเซฟเป็นอย่างยิ่งครับ โยเซฟรายงานสิ่งไม่ดีไม่งาม ที่พี่ชายกระทำให้บิดารู้ เมื่อพี่ชายเห็นว่าบิดารักโยเซฟมากกว่าบุตรคนอื่นๆ ต่างก็เกลียดชังเขามาก จนไม่ยอมพูดดีด้วย วันหนึ่งโยเซฟฝัน เขาเล่าความฝันให้พี่ชายฟัง พี่ชายก็จึงเกลียดชังโยเซฟมากยิ่งขึ้นครับ ในสมัยอับราฮัม อิสอัค และก็ยาโคบ การสื่อสารจากพระเจ้าส่วนใหญ่จะเป็นการปรากฏของพระเจ้าโดยตรง หรือจากทูตสวรรค์ของพระเจ้า บางครั้งพวกเขาได้ยิน พระสุรเสียงของพระเจ้า ไม่มีทูตของพระเจ้ามาปรากฏแก่โยเซฟ โยเซฟไม่เคยได้ยินเสียงของพระเจ้า พระเจ้าสื่อสารต่อโยเซฟ โดยทางความฝัน พระเจ้าอยู่เบื้องหลังกิจกรรมต่างๆของโยเซฟ พระเจ้าทำงานแบบไม่เปิดเผยแหละ และก็ทรงนำพาให้เหตุการณ์ ร้ายกลับสู่สภาพดี โดยพระเมตตาของพระองค์ เรื่องราวชีวิตของอับราฮัม อิสอัค ยาโคบ เกิดขึ้นในแผ่นดินคะนาอันครับ และก็บางครั้งก็เกิดขึ้นใน ดินแดนเปโสโปเตเมีย ส่วนเรื่องราวของโยเซฟเกิดในแผ่นดินอียิปต์ครับ การเดินทางกลับสู่แผ่นดินคะนาอัน เกิดขึ้นหลังจากที่โยเซฟ สิ้นชีวิตไปแล้วครับ เรื่องราวชีวิตของโยเซฟจะดำเนินต่อไปอย่างไร โปรดติดตามในตอนต่อไปครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ